ถึงแม้ว่ากลิ่นอายของเขาจะต่างจากกลิ่นอายของเสิ่นชางเหลียว แต่เขาก็ดูเหมือนกันจริงๆ ผู้สร้างระบบพังๆนี่เริ่มขี้เกียจมากขึ้นเรื่อยๆ ขี้เกียจจนแม้แต่ เอ็น พี ซี ก็ดูทำให้คล้ายกัน โฮสต์ นายเรียกฉันหรือเปล่า เฮ้อ ช่างเถอะ ฝ่าบาท พระมเหสีนำซุปโสมมาให้ท่าน พระองค์ต้องการเสวยหรือไม่ ขันทีเกาหวูเฟิง พระมเหสีครั้งนี้เธอเป็นนางร้ายงั้นเหรอ ใช่ ตามเนื้อเรื่องจักรพรรดินีว่านว่านได้มาเกิดใหม่ในร่างนี้ และได้ถือครองระบบราชินี เป้าหมายของเธอคือการฆ่าหยวนกวนหยางและขึ้นครองบัลลังก์ ในฐานะผู้พิทักษ์ ภารกิจของนายคือปกป้องหยวนกวนหยางและขโมยหัวใจของเขามา สองระบบโผล่ในเรื่องเดียวกันใช่มั้ย นี่มันน่าสนใจจริงๆ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอำนาจของนายใหญ่กว่าหรืออำนาจระบบของเธอใหญ่กว่า เรากำลังแสดงอยู่เพราะงั้นเลยมีอำนาจมากกว่าเธอ เธอเลยหาเราไม่เจอ ภูมิใจ พี่ใหญ่บัวขาว แต่ในเรื่องที่แล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำภารกิจให้สำเร็จ แต่สุดท้ายเพราะป่วยเป็นโรคร้ายมันเลยจบลงหลังจากมีความสุขได้ไม่กี่วัน ในชีวิตนี้ไม่สำคัญว่าเธอจะเป็นราชินีหรืออะไรก็ตาม เธอจะต้องคุกเข่าให้กับฉัน ถวายบังคมเพคะฝ่าบาท นี่คือซุปโสมร้อนที่หม่อมฉันเพิ่งทำมาเพื่อท่านเพคะ โปรดลองชิมดู ถังว่านว่าน มเหสีแห่งอาณาจักรหยุน ซุปโสมเจ้าช่างน่าสนใจมากจริงๆ พฤติกรรมของนางดูน่าสงสัยมาก นางพยายามจะวางยาข้าหรือ ดึกเช่นนี้แล้วทำไมเจ้าไม่อยู่ในห้องพักผ่อนกันล่ะ ทำไมถึงยังไปทำซุปโสมให้กับข้า หม่อมฉันได้ยินคนในวังบอกว่าวันนี้ท่านทานอาหารไม่มาก หม่อมฉันเลยอยากจะทำซุปนี้ให้ท่านดื่มเพคะ หากท่านไม่ชอบงั้นหม่อมฉันขอทูลลาเพคะ จักรพรรดิคงสงสัยเกินไป ไม่แปลกใจเลยที่ถังว่านว่านจะดูกังวลเมื่อมองเขา แฮ่ โฮสต์ มีบางอย่างอยู่ตรงนั้น องครักษ์ มีนักฆ่า คุ้มกัน เร็วเข้าคุ้มกัน ฝ่าบาทพระองค์เป็นอะไรหรือไม่เพคะ ฝีมือยิงธนูเก่งกาจเช่นนี้ เมื่อกี้เขาช่วยข้าไว้งั้นหรือ อ๊าก โฮส ทำไมนายถึงปล่อยเขาไป มันอยู่ใกล้กับตำหนักเหว่ยหยางมาก ตามบทแล้วจักรพรรดินีถังว่านว่านจะช่วยเขา และเขาจะช่วยในการโค่นล้มให้จักรพรรดินีในอนาคตด้วย แต่มันก็มีข้อดีและข้อเสียอยู่ นายคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากจักรพรรดิรู้ว่าพระมเหสีซ่อนตัวนักฆ่าไว้อย่างลับๆน่ะ ฉันแค่ยิงเขาเข้าที่ไหล่ แต่มันจะไม่หายในเวลาแค่หนึ่งหรือสองเดือนหรอกนะ นักฆ่าคนนั้นคือมีดที่ห้อยอยู่ที่คอของราชินีนั่นแหละ เมื่อเธอล้มทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า โฮส นายน่าทึ่งจริงๆ ฉันเป็นแค่ระบบที่ไม่มีประโยชน์เลย โม่จือหยาง ท่านหัวหน้าองครักษ์ ทำไมท่านถึงอยู่ที่นี่ล่ะขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่า ฝ่าบาทต้องการพบเจ้า พระราชวังเฉินเฉียน ดึกขนาดนี้แล้วทำไมจักรพรรดิโง่นั่นถึงอยากจะพบฉันได้ล่ะเนี่ย เพราะฉันช่วยชีวิตเขาไว้ เขาก็เลยอยากจะให้รางวัลกับฉันหรือเปล่า ถวายบังคมฝ่าบาท ยืนขึ้น เงยหน้าขึ้นให้ข้าดูหน้าของเจ้า ขอรับฝ่าบาท เจ้า ทำไมมันรู้สึกคุ้นเคยกันนะ ฝ่าบาท มีอะไรหรือขอรับ ทำหน้าที่ได้ดีข้าจะตบรางวัลให้กับเจ้าหนึ่งร้อยตำลึงเงิน ระร้อยตำลึง นี่ฉันยืนต่อหน้าเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งงั้นเหรอ การหาเงินมันเป็นเรื่องง่ายใช่ไหม ฝ่าบาทคงทำให้เขากลัว เจ้าเด็กโง่ นี่เป็นสิ่งที่ดี ทำไมเจ้าถึงไม่มีความสุขล่ะ ไม่ ข้ามีความสุขมาก และข้าก็ดีใจที่ท่านไม่เป็นอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า โกหก นายมีความสุขเพราะนายกำลังจะได้เงิน ข้ากำลังเข้ากะกลางคืนดังนั้นข้าต้องกลับไปลาดตระเวนแล้ว วันนี้ให้ข้าเปลี่ยนกะกลางคืนให้กับท่านเถอะขอรับ ท่านเพิ่งเจอกับนักฆ่าเมื่อครู่นี้ มันทำให้ข้ากังวลนิดหน่อย ให้ข้าทำหน้าที่แทนท่านเถอะขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่า หยวนกวนหยาง องครักษ์อยู่ไหน วันนี้เป็นวันตายของเจ้า ไม่ พวกเจ้าทุกคนต้องการที่จะฆ่าข้าหรือ พวกเจ้าทุกคนจะต้องตาย โปรดเย็นพระทัยลงเถิดขอรับฝ่าบาทไม่มีใครอยู่ที่นี่นะขอรับ เจ้าออกไปได้แล้ว ขอรับฝ่าบาท ข้ามีความฝันเช่นนี้เป็นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ข้ายังเป็นเด็ก ข้ามักจะฝันเช่นนี้มาตลอด ข้าไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นยังอยู่หรือไม่ เขากำลังมา ฝ่าบาท เจ้าอยู่แถวนี้ตลอดหรือ แน่นอนขอรับ ยืนขึ้น เจ้ามีนามว่าอะไรหรือ นามว่าโม่จือหยางอาจารย์ของข้าให้ชื่อนี้แก่ข้าขอรับ โม่จือหยางหรือ เด็กคนนี้มีชื่อที่น่ารักมากเลย แต่เขาดูไร้เดียงสาจริงๆน่ะเหรอ ฝ่าบาท เจ้าไปได้แล้ว ขอรับฝ่าบาท โฮสต์ ครั้งนี้นายล้มเหลวหรือเปล่า หยวนกวนหยางไม่อยากแตะต้องนายด้วยซ้ำ มันต่างจาก เอ็น พี ซี ในเรื่องก่อนหน้านี้มาก จักรพรรดิโง่นี่เขาเคยถูกทรยศมาก่อน เขาเลยระแวงไปหมด แน่นอนว่าถ้าจะต้องอยู่กับคนแบบนี้ ฉันจะต้องคิดหาทางสร้างบทตัวละครให้ดีกว่านี้สิ แค่รออย่างอดทนและให้เขาปล่อยวางลงก็พอ จักรพรรดิโง่นั่นจะต้องตกเป็นเหยื่ออย่างแน่นอน